สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สวัสดีครับ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ <coughs> มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาแล้ว นะ
อันนี้เครื่องใคร
เครื่องอาจารย์โอไง อาจารย์โอจำเครื่องตัวเองไม่ได้
ไม่ใช่หมายถึงว่าใช้ได้เหรอ
ให้ได้สิ ทำไมอ่ะ ฮะ
มันต้องไม่ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษใช่ไหม
อะไรพิมพ์อะไรภาษาอังกฤษอะไรอาจารย์โอ
ก็เครื่องนั้นมันพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่ได้
ไม่ก็ดูดวงไง
ก็นั่นน่ะแหละ เข้าใจหรือยังอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะทำ องค์เทพเสริมดวงกับ คนมีองค์อ่ะ มันต้องมีคำว่า EP มันต้องใช้เครื่องท็อปใช่ไหม
นี่มันดูดวง
ใช่ไหม
เอ
ใช่ไหม
อ
เข้าใจใช่ไหมแค่นั้นแหละเข้าใจคือจบนะ
อืม
ไม่ต้องมาโจจี้อะไรมาก ร้อน
มาสิครับ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์
มีท่านอาจารย์โอ
เฮ้ย คนถามมาเยอะขนาดนี้โยยังไม่ได้แชร์เลย
เดี๋ยวตอบให้นะ ถามให้ครบ 99 คนก่อนเดี๋ยวจะตอบให้นะ ใจเย็นๆไว้
ไหนบอกว่าหายแล้วไง
มันมีระคายคอ ก็เพราะไอไง มันมีละออง ก็ยังมีมั่งแหละทะเล
หมายถึงว่าโอไอเหรอ อ๋อเหรอ
มีละออง
จะบอกว่าติดโอเหรอ เหรอ
มันมีละออง ธรรมดาว่าเขาก็หายตะวานแล้ว แต่ว่าอาการหนักๆทั่วไปมันหายไปจนเกลี้ยงแล้ว ตอนนี้มันเหลือแต่ตามคอนิดเดียวเท่านั้นแหละ ตรงเสลดเนี่ยแหละ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว เร็วเข้านะครับนะ กดแชร์ออกไปครับ คนละ 9,999 แชร์ นะ กดแชร์ออกไปก่อนนะ คนละ 9,999 แชร์นะ พอครบ 9,999 แชร์แล้วค่อยถามนะ เข้าใจยัง
แล้ววันนี้โอจะกินขนมปังอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวยังค่ำๆแล้วไปดูให้ จะกินอะไรอ่ะ
ทำไมพูดอย่างนั้นนะ
อ้าวก็ถามว่าจะกินอะไรแล้ว เดี๋ยวจะเดินไปดูให้เย็นๆ จะเอาเผื่อจะเอาขนมปังกรอบๆไหม
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวร่วง
หรือแบบพิซซ่า นะ
กิน ตอนก่อนนอนกับตอนไหนบ้างอ่ะ
ก็เอาแบบเมื่อคืนนั่นแหละ เดี๋ยวไปดูให้
แบบเมื่อคืนโอ้กินตอนไหนบ้าง
ก็ตอน 5 ทุ่มฝ่าแล้วก็ 6 โมง
อืม ปวดหัวจัง
กินพาราอะไรเงี้ย
กินแล้วไง2 เม็ดอะมันถึงได้เหงื่อออกเยอะขนาดนี้
ดี เหงื่อออกเชื้อโรคออกตามไปด้วย
มาเยอะเลยค่ะมา
เอามา
สวัสดีค่ะ
อ่ะถามมาเลย
แชร์แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ โอ้เนี่ยแว่นโอ้เนี่ย ตรงไหนมันถึงจะส่องแล้วชัด แชร์แล้วดี สามีจะกลับมาคืนดี ภายในเดือนนี้
ดูแค่ 3 วัน
หรือเดือนเมษายนนี้ไหมคะ
ดูแค่3วันนี้ครับนะ
ดู 3 วันเท่านั้นนะคะ
ยังไม่มาครับผมพูดตรงๆนะจากหน้าไพ่นะเอามา
นุ่นวันนี้แม่ อะไรวะ แม่ละเขาเหรอ คืออะไรอ่ะ
ถ้าอ่านไม่ออกก็ไอ้นี่ครับ
วันนี้แม่ละเขาจะโอนเงินคืนเราแบบที่เขาพูดจริงๆไหมคะ
ไม่อ่านนะ
3,900 บาท
ไม่คืนนะครับคือเขาก็ไม่มีเอาพูดตรงๆนะ
ปุ๋ย27 พี่อาร์มรู้สึกยังไงกับเราคะ จะได้คบกันไหม นี่2คำถามนะคะ
งั้นก็เอาเป็นว่ามั่นใจก่อนแล้วค่อยมาถามใหม่
คุณปุ๋ย27 พี่อาร์มรู้สึกยังไงกับเรา1 2 จะได้คบกันไหม ถามเรื่องอะไร ถามข้อเดียวนะคะ ถามข้อเดียวนะ
ข้ามไปเลย
ถามใหม่นะคะ แชร์แล้วกี้21 ถ้าออกไปทำงานเอาลูกไว้บ้าน เราจะไปรอดไหมคะ แม่จะโกรธเราไหม จะเอาคำถามไหนดีอะ
งั้นก็ข้ามไปเลยอะไรที่มันมีสองคำถามข้ามให้หมด
คือถ้าจะ ออกไปทำงานเอาลูกไว้บ้านเราจะไปรอดไหม1 สองแม่จะโกรธเราไหมหนึ่ง
ก็สุดแล้วแต่นะอันนั้นมันจะถามมาถามข้อเดียว
อันนี้สองคำถามอ่ะ
ไปข้ามไปเลยข้ามไปเลยข้ามไปเลย
จะเอาข้ออะไรอ่ะเอาอันไหน
ข้ามไปเลยมันเสียเวลาข้าม
บลู32จะไปสอบตำรวจมีเกณฑ์จะติดตำรวจไหมครับ
ยังไม่ติดอ่ะพูดตรงๆไม่โกหกด้วย3 วันเนี้ย
ดู3วันนะคะ
อืม
เมย์แชร์แล้ว27ปีตั้งแต่วันนี้ไปการเงิน จะดีขึ้นบ้างไหมคะขอบคุณค่ะ
ดูแค่3 วันนะครับนะ
3วันนี้จะดีขึ้นไหม
พอหาได้อยู่นะ
เหมือนจะมีคนช่วยเหลือได้นะคะ
อืม
คนที่รักใคร่ชอบพอกัน
อืม
ชื่อบูมอายุ33วะถามว่าคนชื่อน้ำมนต์จะติดต่อมาไหมครับ
ไม่ครับ พูดตรงๆมันเป็นไพ่แฮงแมนไพ่ใบนี้เขาเครียดมากเลยครับนะ เขาเครียดกับเรามากเลยนะเนี่ย
คุณ เนยอายุ25พรุ่งนี้จะออกไปเจอ พรุ่งนี้จะไปเจอ คนชื่อ อะไรอ่ะ ท็อปบอกดูตรงนี้เลยชื่ออะไรจะไปเจอคนชื่อ
ชินเนี่ย
ชินใช่ไหม
เออชิน
จะเป็นยังไงบ้างคะจะดีไหม
มันเหมือนเป็นความคิดฝันมากจนเกินไปอ่ะต้องวางใจให้เป็นกลางนะ อืม
พรุ่งนี้จะไปเจอคนชื่อชินจะเป็นยังไงบ้างคะจะดีไหมเหมือนตอนนี้เราฝันไปไกลเลยอ่ะ
คือ ฝันไกลเกินไปเพราะฉะนั้นเราควรเผื่อไว้
คือก็จะไปเจออยู่แล้วเดี๋ยวก็จะรู้เองอะนะ
มันจะรู้มันจะรู้ มันจะรู้นิสัยกันเองอ่ะนะ
กว่า23จะได้งานเร็วๆนี้ไหมคะหนึ่งละ
อืม
สองแล้วจะดีกว่าที่เดิมไหมคะ จะเอาคำถามไหนคะ
คือผมจะบอกอะไรให้นะถ้าคุณคิดว่าคุณจะเอาสวัสดิการมากๆกว่าที่เดิมทั้งหลายอ่ะ งานทุกที่เหมือนกันหมดอ่ะ
อาถามใหม่นะคะกว่า23จะได้งานเร็วๆนี้ไหมคะ
อืม
3วันนี้จะได้ไหมกว่า23
อืม
จะได้งานเร็วๆนี้ไหม
ยังไม่ได้ครับเบี้ยหัวแตกครับยังไม่ได้อะไรเลยครับ
มันเป็น ไม่รู้ว่าคุณทำงานอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเกิดทำงานอยู่ตอนเนี้ย
อย่า
มีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงโยกย้าย แต่ถ้าไม่ได้ทำงานอยู่แล้วถามว่าจะได้งานไหมเนี่ยแสดงว่าจะไม่ได้งานนะคะ
อืม อืมอย่าออกจากงานอ่ะ <laughs> ออกงานเมื่อไหร่ก็ รูปนะ
ถามใหม่อ่ะไปแล้ว
อืม
ปุ๋ย27พี่อาร์มจะได้คบกันไหมแอบชอบพี่เขา
คือคำว่าแอบชอบนี่คือเขาไม่รู้เรื่องนะเดี๋ยวจะดูให้เขาไม่รู้เรื่องเลยจริงๆแล้วมันไม่ได้ตัดสินอะไรเลยเพราะฉะนั้นอะคำว่าแอบชอบในที่เนี้ยคือคุณน่ะไปชอบเขาข้างเดียวแล้วเขาไม่รู้เรื่องไพ่มันไปอย่างนั้น เออ
อย่างน้อยเราไปทำดีกับเขาเราไป ทุ่มเทความรักให้เขาเปิดใจกับเขาว่า
สำคัญสุดอะคือต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
อะไรอย่างเงี้ยเออ
มึงไม่คุยไม่รู้เรื่องไอ้แอบชอบอะผมเจอมาตั้งแต่เด็กๆไม่มีใครสำเร็จเลยนะเพราะมันแอบนะ แอบอะ มันไม่มีประโยชน์เลยคำว่าแอบเนี่ยนะ
อืม
นะ14 14มีอะไร14นะว่าไง14
รีส แฟนโอ้โห
นะ
รีส14แฟนจะกลับมาเรียนที่สระบุรีไหมครับ
แฟน
แฟนของเด็กอายุ14อะค่ะ เขาจะกลับมาเรียนที่สระบุรีไหมครับ
ยังไม่มาครับไพ่มันนั่งอยู่เฉยๆยังไม่มาเอาพูดตรงๆไม่มา
นก27ถ้ามีลูกลูกคนเล็ก เดี๋ยวนะถ้ามีลูกลูกคนชื่อเล็กหรือลูกคนชื่อใหม่คะ
ไม่รู้ครับ
อะไรอ่ะ
คือถ้ามีลูกลูกอะไรครับลูกหัวปีลูก
ถ้ามีลูกลูกคนชื่อเล็กหรือลูกคนชื่อใหม่คะ
ไม่รู้อ่ะ อันนั้นคุณต้องไปนั่งดูวันเดือนปีเกิดแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะถามแบบว่าเอ้ยตั้งชื่ออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นน่ะคือคุณต้องเอาวันเดือนปีเกิดไปตั้งอย่ามานั่งดูหน้าไพ่อย่างนี้ไม่มีทางครับนะ
อะไรอ่ะ แชร์แล้วค่ะฟ้า เดี๋ยวคุณนกถามใหม่แล้วกันนะคะ ฟ้างานปีใหม่นี้จะได้ย้ายไปทำงานที่ต่างประเทศไหมคะ
ปีใหม่นี้
งานปีใหม่นี้
ปีใหม่โอ้
งานใหม่ปีนี้
ผมดูแค่ 3 วันนี้
งานใหม่ปีนี้งานใหม่ปีนี้จะได้ย้ายไปทำงาน
โอ้
ที่ต่างประเทศไหมคะ
สถานการณ์แบบนี้จะไปต่างประเทศดีครับ
เอาลองดูด้วยให้เขาหน่อยนะ
มันไม่มีอะไรห่วงห้ามครับอยากไปก็ไปเลยครับ
ไปได้ไปได้
<laughs> อยากไปก็ไปเลยนะครับนะรีบเลยนะครับนะก่อนเมษานี่เลยแล้วไปเสร็จแล้วจับก่อนลูกคง เขาระเบิดกันตูมตูมกับมือออกนอกรั้วช่วยหน่วย
ถ้าเกิดสงครามเกิดขึ้นภายในปีนี้อะประเทศไทยเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้วนะคะ
อาหารเยอะที่สุดแล้วในโลกนี้นะต่อไปข้างหน้าผมบอกได้แค่นี้ เอามา
เอม30หนูเพิ่งตัดสินใจเลิกกับแฟน3วันก่อน อยากทราบว่าจะได้กลับมาคบจะได้เจอกันอีกไหมคะ แล้วเอ้ยเดี๋ยวก่อนเขาไม่ได้แชร์
เราไม่ได้แชร์นะ
เอ้ยเดี๋ยวอันนี้แชร์แล้วแชร์แล้วนี่ไงแชร์ข้างล่างนี่
อะไร
อ่า
ยังไม่ได้มีใครได้เจอใครนั้นครับ เขายังไม่กลับมาเลย จริงไหมเขานั่งอยู่ที่เฉยอ่ะจริงไหม
ตัวเขาก็ขึ้นมานะ
ก็ขึ้นไงแต่มันไม่ได้เดินมานี่ไม่ได้เดินทางมา เขาก็อยู่เฉยๆช่วงนี้มันเหมือนเป็น
ทำไมค้างอย่างเงี้ย
นะอาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธานสูงสุดนะครับนะ ก็ได้เล่าเรื่องราวให้เราฟังแล้ว
เป็นอะไร
อาจารย์โอ้ อาจารย์โอ้นะเนี่ยดับไปเลย เดี๋ยวดูนี่ดีกว่าดูเครื่องเล็กก่อน นะเวลาก็ได้ล่วงเลยมาไกลแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวจะไปแล้ว16 นาที
ตกลงคนที่ถาม สองข้อมาก็ไม่ถามเลย
นะติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ตามนี้ครับที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรงนะครับนะ ตามนี้ครับ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศี ลูกๆอะไรของเขาเนี่ยนะโอ้ก็เลยค้างมาเลยอะ ลืมไปแล้วว่าจะพูดอะไร
ไม่ต้องสนใจนะเพราะว่ามันในนี่คือคำถามมันไม่มี
ลูกๆอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
คื อถ้าคุณบอกว่าคุณมีลูกเนี่ย คุณจะมาตั้งชื่อลูกคุณต้องเอาวันเดือนปีเกิดเป็นการตั้งคุณจะมาตั้งแบบถามแบบไพ่ยิปซีไม่มีใครเขาถามกันนะครับเพราะว่ามันต้องดูในวิชาคัมภีร์มหาสัตตเลขหรือโหราศาสตร์ไทยนะคุณจะไปตั้งแบบทรงเดชแบบว่าคุณมานั่งคิดเองไม่ใช่มันต้องดูบริวารอายุเดชศรีมูลอุสาหะมนตรีกาลีมันต้องดูว่าเกิดในวันจันทร์เวลากี่นาทีแรมเท่าไหร่ขึ้นกี่ค่ำแล้วถึงจะมาตั้งชื่อลูกคุณได้ไม่ใช่ว่าคุณจะมาแบบดูแบบว่าถามว่าลูกเนี่ยชื่อเนี้ยชื่อเนี้ยมันจะได้ไหมได้ไหมไม่ใช่นะครับนะ
ไม่มีอะไรแล้ว
ดูอาจารย์โอ้ใจเย็น นั่นเสร็จแล้วใช่ไหมพอเสร็จแล้วก็ไปดูว่าในนี่อยู่ไหนเฟซอยู่ตรงไหนค่อยๆหาอยู่ไหนเฟซ ฮะ หืม มันเป็นยังไงเนี่ยฮะมันเป็นยังไง นี่เป็นยังไงเนี่ย นะเพราะฉะนั้นนะคุณมาดูลงทุนมาข้างหลังดีกว่าครับคุณนกคุณอายุตั้ง27แล้วอ่ะถ้าคุณคิดจะดูตั้งชื่อลูกหรือทำอะไรชื่อลูกอ่ะหนึ่งที่ข้อมูลที่ควรจะมาอย่างรู้อย่างแรกเลยคืออะไรรู้ไหม
เขาบอกว่า
คือ
ถ้ามีบุตรใช่ลูกของเล็กไหมคะ คุณนก27ถ้ามีบุตรใช่ลูกของเล็กไหมคะ
ไม่มีใครเขาดูกันนะครับ
เขาบอกว่าคุณนก27ถ้ามีลูกลูกของเล็กหรือของใหม่คะ คือเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาท้องกับใคร
อ๋อถ้าคุณไม่รู้คุณก็ต้องให้เอาเชื้อลูกไปตรวจ DNA คนสองคนนี่สิ คุณจะมาถามอะไรกับเรา
คือไม่เขาจะฝากความหวังไว้ที่เราว่าเราจะต้องบอกเขาว่าเนี่ยลูกในท้องเขาอะหรือลูกที่จะเกิดมาเนี่ยเป็นลูกของคนชื่อเล็กหรือคนชื่อใหม่
เอวังครับ
แล้วเขาก็จะไปให้คนชื่อใหม่หรือคนชื่อเล็กเป็นพ่อ ใช่ไหมอันนี้อาจารย์พูดถูกไหม
ถ้าอย่างนั้นไม่มีใครเข้ามานั่งดูกันหรอกครับเพราะเป็นการไปตัดสินอนาคตเด็กแล้วเราไม่เกี่ยวข้องอยู่แล้วหมอดูเนี่ยบอกได้แต่ว่าคุณต้องไปตรวจ DNA ดีกว่าชัวร์กว่าเยอะ เชื่อผมสิไม่มีใครมาถามอะไรแบบนี้หรอกครับ คุณไปตัดสินใจอะไรกับใครมาคุณจะต้องรู้ดิว่าในนาทีอย่างนั้นน่ะ ผม ดูแล้วอเน็ต
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อนาถ มันไม่มีประโยชน์ต้องไปอันนี้เขาต้องไปเช็คใน DNA ครับนะ DNA คือ
ไม่มันง่ายกว่าถ้าจะดูฟรีไง
มันไม่ใช่อ่ะมาดูกับเราข้างหลังครับ
ถ้าเกิดเขาไปดู DNA เขาต้องเสียเงินอีกเขามาดูฟรีกับเราเขาก็ได้คำตอบเลย
มาครับ 9,999 ครับผมด้านหลังไมค์ครับกับผมอาจารย์ท็อปนะครับถูกๆดีๆเดี๋ยวให้เบอร์ไว้ก่อนนะ <laughs> นะผมอาจารย์ท็อปนะครับหลังไมค์ครับรับวิเคราะห์นะครับนะ
ดูด้วยไพ่เทพพลังจิตเลย
ตรวจองค์ตรวจยิ่งกว่าตรวจองค์ตรวจเทพอีกนะอันนี้คือตรวจ DNA เลย
เพราะว่าดูข้างหน้าเราดูไพ่ยิปซีเท่านั้นนะคะจะเป็นเรื่องทั่วๆไป
ใช่มาข้างหลังครับ
ไม่ลงลึก
มาข้างหลังครับถ้าอยาก
แต่ถ้าดูส่วนตัวอะ
มาดูส่วนตัวครับเพียง 9,999 นะครับมาข้างหลังครับข้างหลังไหม <laughs> ไปแล้วครับนะหมดเวลา